พระมหากัสสปะก็เลยคิดว่า
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้มา
ขนาดพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปไม่เท่าไหร่
เอาบุญ นำยายคำเด้อ
ก็ยังมีคนจาบจ้วงพระศาสนา
อันมื้อนี้เฮาโฮมกองข้าวกันได้ค่ะนี่ บุญกองข้าวเนาะค่ะเนาะ
พอมาถึงที่นี่
ก็พอดีสิสวดมนต์นะสวดมนต์ข้ามปีคุณผู้ชม
มันสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีเมื่ออื่นก็หกสิบแปด
มื้อแลงนี่สวดมนต์ข้ามปีตอนนี้แม่ออกก็ลงมาเลย
คนที่ไม่รู้เรื่องก็ยังจาบจ้วงพระศาสนา
พระก็ลงมาเลยค่ะ แม่ออกหันยังบ่หลาย
ยังจาบจ้วงในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ
ก็มีแต่แม่ออกขาวเฮาหั่นแหละ
ยังหาว่าการประพฤติปฏิบัตินั้นไม่มีผล
ได้แล้วห้าหกคนแล้วบ่ พระหันลงมาเบิดแล้วแต่แม่ออกยังบ่มาอยู่ค่ะคุณผู้ชมคะ
สมาธิไม่มีมรรคผลไม่มีพระอรหันต์ไม่มี
เนาะ
คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
อืม
เขาสิคิดกันสั้น
เอาบุญน้ำกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดังนั้น
มหาเน ทิเประเทจะกาเมตรุวนาคาเน เกหาวะทุ มิเก เต โอมาจายันตุเทวาทละทละวิสเม ยะคาคันทปนา หคา เตทันตาสันติเกมุนิวรวัจนัง สาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปดันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปดันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปดัน ตา สาธุสักเขข้าพเจ้าขออัญเชิญฝูงเทพเจ้า ซึ่งสิงสถิตอยู่ในกิริสิกาลตเตเทพเจ้าอยู่ในห่วงมหันนบ สิงคอนเกตอยู่คนทองเขาจันตลิเค เทพเจ้าอันแน่นแนวเนืองนองในอากาศวิมาเนอยู่ในวิมานมาตรัตนมนเทียน ทีเปเทพเจ้าอยู่ในเกาะเกียนน้อยและใหญ่ลัดเท เทพเจ้าอาศัยอยู่ในเรือนหลวงจักคาเม เทพเจ้าทั้งปวงอยู่ที่บ้านน้อยและบ้านใหญ่ ตารวนาคาหาเน เทพเจ้าอยู่ในหมู่ก้อยนา อุม เทพเจ้าอยู่ในพื้นภูมิประเทศจายันตุเทวา ข้าขออัญเชิญจง มาสโมสร ประชุมชละทลวิสเม เทพเจ้าอยู่ที่ลุ่มน้ำและบนบกมิได้เสมอกัน ยะขาคันธพนาคา ทางยักษาและคนธรรมนาคราชผู้เป็นใหญ่ สันติเกยังเทพเจ้าอยู่ทุกเกาะแก่งแห่งตำบล มุนิวรวจนัง ข้าขออัญเชิญบาลือสีทุกแห่งหนอันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิล้นด้วยเดชา สาธโวเมสุนันตุข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาอันเลืองเดชซึ่งสิงสถิตอยู่ในอมรพิมานเมธเมืองฟ้า ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวเทเวศสิ้นขอบเขตจักรวาล จงมาสโมสรประสานกันในสถาน วัดศรีบุญเรืองแห่งนี้เถิด
สัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานาภูตาทิตาสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาจิมาราสกาอนุกตุราทิตาวาเยจะทิตาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปธนาติมันเยทกาทจินังกินติพยโรสนาปฏิสัญญานัญญมัญญาสตุกเมชยมาตาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะระสะโตวะจุระโตวะมนุสสโตวะอมนุสสโตวะอคิโตวะอุทกะโตวะวิสัจจโตวะกนุกะโตวะกันทกะโตวะ
บทนี้เป็นสำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สัทธัมมโตวะสันติติโตวะ
สวดมาตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันพฤหัสแล้วค่ะ
สมิกะโกน กุกุระ
จบบทนี้ก็สิเป็นธรรมจักรสำหรับวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม
หิวิสิกามณิสัพพติปิยชตระสสุกรมหิสยกรกสตินานายโตวานานาโรกโตวานานาอุปทวะโตวา
จังถ้าฟังบท สวดพระธรรมจักรเนาะค่ะเนาะ บทนี้ก็ยาวค่ะ ยายคำกสิลัดมาให้ฟังเป็นขั้นเป็นตอนแต่ละวันแต่ละวันไปค่ะคุณผู้ชม
รักขังการันตุปฏิทานาตุปทายตถาคตาลิ
กาลีสยสย
สยสยตุนิมิตโร
ตาโรคีสยส
กิ สยสยสิงเกสุทาคณมุข
ยสิงคีสุทธาคณมุขชาสยสยรามุข
ชาชยชยรุณมุขสาตราชยชยจัมปาทินา
สัตรา ปาทินาคากุล
คกุลขันโท
ขันโทสยสยคชพลจตุรงค
ชย ชยคชพลยตุลงสุขลบุ
ขอ ละผู้ชงทิพสี
ชงคสีหพยังคาทิปาชยชยรุณมุขยาตราจิต
บทนี้เป็นสวดไซน้อยค่ะคุณผู้ชมยายคำก็เอาทำนองมาให้ฟังเนาะค่ะเนาะ
จิตเส นาเว ปุสุตินรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยตลนิตะเลสัทธาสุชยาชยชยธรณีสันติโยอนันตสันนิโตโยจายังอันตกิลมัฏฐานุโยโคตุ
ต่อไปเป็น
อนาริโย
สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรค่ะคุณผู้ชมคะบทนี้จะเป็น
อนันตสันนิโต เย เต เต
บทประจำวันศุกร์นะคะ
ภิกขเว อุโภ
คุณผู้ชมคะ
อันเต อนุปคัมมา
ยายคำกสิคัดเอามาแต่หัวข้อน้อยๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ
มาปฏิป ทาต ถา คเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพ
อันนี้ก็สิยาวนี่จักหน่อยค่ะ
ธายนิพพา
ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี่ค่ะสิยาวเนาะค่ะเนาะ
นายสังวัต ยกตมัญญสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา
บทนี้เป็นบทประจำวันศุกร์เด้อค่ะ คุณผู้ชม
ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญา
ปัสมายาภิญญายสัมโพ
ยสัมโพธาย
ธายนิพพานายสังวา
นิพพา นายสังวัต
ตติอยมเอวะ
ติอยเมวะ อริโยอัฏฐังคิโก
อา มีหนังสือเบิ่งค่ะ
มาโค
วัดเฮามีหนังสือสวดมนต์ค่ะ
สยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวังวังกหนตุสุปินังกันตังสังฆา
คุณผู้ชมยายคำบ่ได้ถ่ายเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมคะบทนี้คือบทประจำวันเสาร์ค่ะ
นุภา เว นะวินัสเมนตุ
ผู้ใดเกิดวันเสาร์คือสวดบทยันทุนเด้อค่ะเด้
ทุกข ปัตตา จะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสก
อ โส กาปัตตาจานิโส
ปัตตา จะนิโส
กา
กาโห
โหตุสัพ
ตุสัพเพ
เพปิปานิโน
ปิปานิโนเอ
เอตาวตาจะ
ตาวตาจะอัมเห
เม หิส